ส่งวิดีโอผ่าน Line แล้วไม่ชัด เหตุผลก็คือว่า Line เนี่ยมีการบีบอัดข้อมูลเอาไว้ทำให้ทำอย่างไรเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดอยู่ดีนะครับผม แล้วเราจะมีวิธีการส่งวิดีโออย่างไรล่ะ ให้ชัดเท่าต้นฉบับ โดยใช้แค่มือถือเพียงเครื่องเดียว วันนี้นะครับผมมีวิธีการจะมาแนะนำครับ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด พี่น้องหลายคนครับสอบถามผมมาว่าจานอยากจะส่งวิดีโอเนี่ยให้เพื่อน ปกติคนส่วนใหญ่ครับก็จะทำการส่งผ่าน Line ใช่หรือเปล่าครับผม ผลที่ได้ก็คือว่าโอ้โห จากวิดีโอที่มันชัดนะครับ กลายเป็นดูไม่ได้เลยครับนะเพราะว่ามันแตกระแหงหมดเลยนะบางคนก็บอกว่าจานอย่างนี้เนี่ยก็ไปตั้งค่าใน Line สิใช่ไหมซึ่งทำแบบนี้แล้วเนี่ย ยังไงวิดีโอมันก็ไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าที่รูปครับ ไม่ใช่วิดีโอ แล้วเราเนี่ยจะมีวิธีการส่งอย่างไรดีครับ ผมจะมาแนะนำกันครับผมนะก่อนอื่นเลยให้เราไปทำการติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Google Drive กันก่อนเลยครับ อันนี้นะครับผมใช้ระบบ Android ในการสอนครับผมก็ไปที่ Google Play Store ส่วนถ้าใครใช้ iOS ก็ไปที่ App Store เลยครับ นี่ปุ๊บ แล้วก็ไปติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Google Drive อันนี้เลยนะครับผมนะผมคิดว่าตอนนี้พี่น้องหลายคนน่าจะมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมถ้ามีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะใช้แอป Google Drive ได้ทันทีเลย นี่นะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเจ้าตัวแอปนี้ขึ้นมาครับนี่ครับหน้าตาของแอป Google Drive ครับเปิดขึ้นมาเลยป๊าบ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการอัปโหลดวิดีโอขึ้นเจ้าตัว Google Drive ก่อน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาลิงก์เนี่ยที่ได้จากวิดีโอนั่นแหละ ส่งไปให้เพื่อนครับอ่ะไปดูวิธีการกันก่อนเลยครับผม นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาให้เราอัปโหลดวิดีโอของเราได้เลยครับ กดที่ตรงนี้ครับบวก แล้วก็กดที่คำว่าอัปโหลดครับ ตรงนี้นะครับอัปโหลด แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการส่งให้เพื่อนได้เลยครับ ตรงนี้นะครับจะเลือกเป็นภาพก็ได้ นะวิดีโอก็ได้เสียงก็ได้ ผมขอเลือกเป็นวิดีโอครับ นี่นะครับผมเสร็จแล้วครับผมจะทำการส่งไฟล์ไปให้เพื่อนนะครับผมเอาไฟล์อะไรดีเอ่ยขอเลือกไฟล์ก่อนครับ ผมขอเลือกไฟล์นี่ดีกว่าครับ นี่กำลังว่ายน้ำท่ากบอบอยู่นะครับ จะส่งให้เพื่อนก็จิ้มที่ไฟล์นี้เลยครับปักเข้าไป นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ครับระบบก็ทำการอัปโหลดขึ้น Google Drive อยู่ครับ นี่นะครับ มือถือกำลังอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้น Google Drive อยู่ครับผม รอสักครู่ได้เลยครับ เมื่อทำการอัปโหลดเสร็จแล้วครับ มันก็คือไฟล์นี้นั่นเองครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าคุณอัปโหลดเมื่อครู่นี้ใช่แล้วเด้อ กดไปที่ไฟล์นี้ได้เลยปากลงไป เราเนี่ยครับจะไปเอาลิงก์จากไฟล์นี้นั่นแหละ แล้วก็เอาลิงก์นี่ครับส่งมาให้เพื่อน เพื่อนก็จะดาวน์โหลดกลับมาได้แบบชัดๆเลยครับ นี่ครับผมเห็นไหมกำลังว่ายน้ำอบๆอยู่นะครับ เราจะไปเอาลิงก์มาครับหยุดก่อนครับ นี่ปึ๊กวิธีการเอาลิงก์นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ วิธีการเอาลิงก์นะครับ ก็คือว่าอยู่ด้านบนตรงนี้ จุด3จุดครับ จิ้มลงไปเลยจุด3จุด นะครับ ตรงนี้ครับคำว่าการแชร์ลิงก์เราก็เปิดแชร์ลิงก์เลยปั๊บลงไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการคัดลอกลิงก์เลย ปึ๊ก นะครับ คัดลอกลิงก์เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้แหละเราก็เอาลิงก์เนี่ยครับไปส่งให้เพื่อนใน Line ได้เลยครับ นี่นะครับผมขออนุญาตเอาลิงก์นี้นะครับใส่ลงไปใน Facebook Messenger นะครับ เพราะว่ามือถือเครื่องนี้มันไม่มี Line ครับ ซึ่งมันก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเพื่อนของเราได้ลิงก์นี้แล้วเนี่ยครับ นี่สมมติว่าเพื่อนของเราได้ลิงก์นี้นะครับ กดลิงก์นี้เข้าไปปึ้ม มันก็จะวิ่งไปที่เจ้าตัว Google Drive นั่นเองครับ นี่แหละครับผม นะแล้วผมก็จะสอนถึงวิธีการดาวน์โหลดจาก Google Drive กลับมานะซึ่งถ้าเป็นมือถือระบบ Android เนี่ยโอ้โหง่ายสุดๆเลย จิ้มทีเดียวปึ้งดาวน์โหลดกลับมาได้แล้ว แต่ถ้าใครใช้ iPhone รอสักครู่ครับผมนะมีงานอีกนิดนึงครับนี่นะครับถ้าใครใช้มือถือระบบ Android นะครับตรงนี้เราก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมนี่ปุ่มนี้ก็คือเป็นการดาวน์โหลดไฟล์เก็บลงไปในเครื่องมือถือของเราครับผมจิ้มลงไปได้เลยครับปึ๊กนี่นะครับดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ตัวนี้นี่แหละครับจิ้มลงไปดูซิ นี่นะครับคลิปที่ได้จากการโหลดมาจาก Google Drive ครับผมมันก็ชัดเจนเท่ากับต้นฉบับของเราเลยครับอันนี้คือมือถือในระบบ Android ครับเดี๋ยวไปดูในระบบ iOS หรือ iPhone บ้างดีกว่าครับถ้าเป็นมือถือระบบ iOS หรือ iPhone นอกจากที่จะติดตั้งแอป Google Drive แล้วนะครับเราก็ต้องทำการติดตั้งแอปเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับไปที่ App Store ได้เลยปึ๊กลงไปนะครับแอปที่เราจะติดตั้งเพิ่มเติมก็คือแอปตัวนี้ครับชื่อว่า Documents by Readdle นะครับผมตัวนี้ตัว DDoc นะครับผมติดตั้งได้เลยเป็นฟรีแอปนะครับผมตัวนี้ Documents by Readdle นะครับอย่าลืมครับติดตั้งทั้ง Google Drive แล้วก็แอปนี้ครับ แล้วเราก็เปิดแอปนี้ขึ้นมาได้เลยครับปึ๊บ หน้าตาแอปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้เรากลับไปที่ Line ของเราที่เพื่อนเราเนี่ยส่งลิงก์มาให้ครับ ให้เราจิ้มไปที่ลิงก์ใน Line ที่เพื่อนเราส่งมาให้ได้เลยครับ นี่นะครับผมจิ้มลงไปเลย ปักลงไป มันก็จะวิ่งไปที่ Google Drive นั่นเองครับ ตรงนี้เมื่อวิ่งมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราจิ้มที่ด้านบนตรงนี้ครับ เห็นหูลูกศรไหมครับ จิ้มลงไปได้เลย ปักลงไป แล้วกดคำว่า copy นี่ครับ copy ครับ ปึ้ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทำการเข้าไปที่เจ้าตัวแอป Document นี่ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยครับผมตัวนี้นะครับ ddoc กดเข้าไปเลยครับปั๊บลงไปเสร็จแล้วครับ มุมล่างขวาตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นรูปสีฟ้าๆนะครับผมตรงนี้มุมล่างขวานะครับ จิ้มลงไปเลยครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับให้เราทำการเอาลิงก์ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ครับ โดยเราเนี่ยครับก็อาจจะลบเจ้าตัวลิงก์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็วางลิงก์ที่ Copy เมื่อกี้เนี่ยครับวางลงมาได้เลย Paste เลยครับปึ๊บเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็กดคำว่า go ได้เลยครับ ด้านล่างครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ จิ้มลงไปได้เลยนะครับ ตรงปุ่มนี้ปักลงไปนะครับ จิ้มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้านี้แล้วซึ่งหน้านี้นะครับ ให้เราทำการกด done ได้เลย ตรงนี้ครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ done ปุ๊บเห็นไหมครับ ไฟล์เนี่ยมันจะวิ่งมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ หัวลูกศรตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ has been download ไปแล้ว นี่เรากดตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บพอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรานี่คือไฟล์ของเรานะครับ ให้เรากดไปที่ลูกกระตาตรงนี้ นี่จิ้มแม่นๆนะครับผมตุ๊กลงไป มันก็จะวิ่งไปที่หน้านี้ครับ เราก็กดที่จุด 3 จุดตรงนี้นั่นแหละ ตึ๊กแล้วก็ move ครับ นี่ตรงนี้นะครับ กด move ได้เลย จะทำการโอนใส่มือถือของเราครับ move เสร็จแล้วครับ move ลงไปในไหนเหรอ ก็ move ลงไปใน photo นั่นเองครับ ตรงนี้ครับ กด photo เลย ปักลงไป เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วครับ ขั้นตอนจะเสร็จแล้วนะ กดอีกตัวหนึ่งคือคำว่า move to photo สีฟ้าตรงนี้ด้วย อย่าลืมครับ move to photo ครับ กดอีกหนึ่งครั้งปักลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าตัวไฟล์จาก Google Drive ที่อยู่ในแอปนี้เด้งเข้าไปที่มือถือของเราแล้วครับ ลองเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอยู่หรือเปล่าเอ่ยเช็คดูสิ นี่นะครับมาแล้วครับ กดให้ดูเลยดีกว่า ปึ้งนี่นะครับ ไฟล์เจ้าตัวจาก Google Drive ก็อยู่ในเครื่องผมแล้วครับ นี่เปิดให้ดูเลยครับผม เห็นไหมครับ ชัดเจนเท่าต้นฉบับเป๊ะๆเลยนะขั้นตอนของ iPhone อาจจะยุ่งยากกว่านิดนึงนะแต่ข้อดีของมันคือว่าได้ไฟล์ชัดเท่าต้นฉบับเลยครับ ไม่เหมือนกับการส่งผ่าน Line นั่นเองครับ พี่น้องท่านไหนครับ ดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คอยเดอร์ในการกดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพราะว่ามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากมียอดวิวและคนติดตามเยอะๆ มีทางเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นทางตรงไม่มีทางลัดคือต้องลงมือเฮ็ดทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ส่งวิดีโอผ่าน Line แล้วไม่ชัด เหตุผลก็คือว่า Line เนี่ยมีการบีบอัดข้อมูลเอาไว้ทำให้ทำยังไงมันก็ไม่ชัดครับ แล้วเราจะมีวิธีการส่งวิดีโออย่างไรล่ะ ให้มันชัดเท่าต้นฉบับเลย วันนี้นะครับผมมีวิธีการจะมาแนะนำกันครับทำได้ทั้งระบบ Android แล้วก็